อันดับแรกก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านหรือยูทูบเบอร์ที่รักในสายทดลองทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พี่ก็มีการทดลองของไข่นะฮะ วันนี้จะเปลี่ยนไข่ให้เป็นคริสตัลนะฮะ ด้วยเทียนนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปกันเลยครับ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมก็มีอยู่ สามอย่างนะฮะ อันดับแรกก็คือแก้วนะฮะ อันดับที่สองก็คือไข่นะครับผม อันดับที่สามก็คือเทียนไขนะฮะ จะใช้กี่แท่งก็ได้นะ โอเค ไม่รอช้า เดี๋ยวเราไปทดลองกันต่อเลยครับ หลังจากนั้นนะ เดี๋ยวพี่จะทำการจุดเทียนนะฮะ เพื่อนำไปตั้งไว้นะฮะ เพื่อทำการลนไข่ให้ดำนะฮะ โอเค เดี๋ยวพี่จะนำเทียนเอามาวางไว้ตรงนี้นะฮะ เพื่อทำการลนไข่ให้ดำเลยนะครับผม พอตั้งเทียนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ หลังจากนั้นนะครับผม พี่ก็จะใช้ที่คีบ อ่า เหล็กนะฮะ ทำการคีบไข่แล้วก็จะไปลนให้มันดำนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาชมตอนพี่ลนเสร็จนะ ให้น้องๆชมไปเรื่อยๆนะฮะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม โอเค เดี๋ยวพี่จะลนให้มันดำนะฮะ หลังจากนั้นเราเราค่อยมาคุยกันต่อนะครับ หลังจากที่พี่เอาไข่ลนเทียนเป็นเวลา สิบห้า นาทีแล้วนะฮะ ดูนี่สิครับ มันดำปี๋ไปเลยนะ มันเหมือนไข่ลวกตามถนนนะฮะ โอ้ไม่ใช่สิ มันเหมือนไข่ต้มตามถนน โอเค นี่ก็คือขั้นตอนสุดท้ายนะฮะ ดูซิว่า ไข่ที่เอาไปลนกับเทียนมันจะสามารถทำให้ไข่เป็นคริสตัลได้จริงหรือไม่นะฮะ โอเค เดี๋ยวพี่จะทดลองด้วยน้ำเปล่านะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับ โอเค หลังจากลนไข่เป็นเวลา สิบห้า นาทีแล้วนะฮะ หลังจากนั้นเดี๋ยวพี่จะลองเอาไข่จุ่มไปในน้ำเปล่านะฮะ ว้าว สุดยอดไปเลยครับ มันกลายเป็นคริสตัลนะฮะ เห็นไหมฮะ รอบๆไข่มันจะเป็นใสๆนะฮะ โอ้พี่ใช้แก้วเล็กไปหน่อยนะฮะ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ เห็นนี่ไหมฮะ เดี๋ยวพี่จะทำการหยิบมาให้ดูใกล้ๆนะครับผม หลังจากนั้นเดี๋ยวพี่จะลองจิ้มดูนะฮะ โอ้ สุดยอดไปเลยครับ น้องๆท่านใดที่อยากจะทำการทดลองแบบพี่นะครับ ก็สามารถนำไปทดลองเล่นที่บ้านได้เลยนะฮะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม โอเค จบคลิปนี้แล้วพี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย